คุณเคยไหม เวลาที่คุณอยากจะไปไหนสักที่หนึ่ง แต่คุณก็ไม่รู้จะไปที่ไหน ผมคนหนึ่งก็เป็นนะ แต่ครั้งนี้ ผมจะไปจังหวัดนครนายก แต่ผมกลับไม่รู้ว่าผมจะไปตรงไหน ของจังหวัดนครนายก ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ หาจุดหมายไม่เจอ สุดท้ายรถผมก็มาหยุดตรงที่ เขื่อนขุนด่านปราการชล ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า หลังเขื่อนมีอะไรบ้าง แต่เห็นทิวทัศน์ก็ สวยงามดี และมีที่เที่ยวมากมายเหมือนกัน ลองดูแล้วกันครับ
ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็มีรถ
ซื้อตั๋วได้เลยนะครับ สิบเอ็ด ท่านนะครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามานะครับ
รอบชน ขับรอบชนชมสันเขื่อน แล้วก็ มีรถกอล์ฟ พาไปที่จุดเที่ยวถ่ายรูปจุดต่างๆ แล้วก็มีเรือ เรือให้เช่า ลำละพันห้าขึ้นไปเหนือเขื่อน ขึ้นไปท้ายเขื่อน แล้วก็ถ้านั่นรอคนก็ต้อง คนละสองร้อยแปดคน โอเคครับ นั่งรอแป๊บหนึ่งตอนนี้มีคนมาครบแล้วครับแปดคน เดี๋ยวไปที่เรือ น้ำแห้งไปเยอะเลยครับ
อยากสัมผัสน้ำ
นี่น่าจะ น่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ย หรือไปต่ออีกหน่อยหรือเปล่า น่าจะสุดแล้วฮะ มีเรือจอดอยู่
โคนต้นไม้เลยครับผมที่เป็นแนวเป็นทิวนู่นนะครับ เรือก็จะวิ่งเข้าไปได้อีกประมาณสองกิโล ช่วงหน้าน้ำเต็ม ก็เป็นจุดต้นน้ำนะครับ จุดนี้ต้นน้ำของเขื่อนเราเลยครับ ที่รับน้ำจากเหวนรกโดยตรงเลยครับ พื้นที่เขาใหญ่ทั้งหมดครับที่เข้ามา ครับผม ก็จากนี้ไปก็ประมาณคร่าวๆสิบกิโลก็จะถึงเหวนรกแล้วครับ เข้าตามลำลำมูทานเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ จะเดินขึ้นเขาใหญ่เลยก็ได้ครับ ถ้าใครชอบเดินท่องป่า <laughs> ก็มันเป็นอ่างใหญ่ มันมีน้ำถ้าจะเล่นก็เล่นได้เลยครับ ที่ช่องลมนะ แต่ก็ต้องเดินเข้าไปไกลหน่อย เดินเข้าไปก็ประมาณ หกเจ็ดร้อยเมตรนะครับ เดินเข้าไปจอดเรือแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆไป ถ่ายรูปเอาวิวตามโขดหินตามอะไรแบบนี้ที่เป็นโขดหินแบบนี้ครับที่เราช่องลม
แค่
อ๋อ นั่นไงน้ำมา ไงน้อย นั่นไงน้ำตก นั่นไงน้ำตกไหมน่ะ
เห็นแล้ว ไอเล็กเดียว
นั่นแหละ
ไอ้มดเดียว
นี้น้ำตกคลองฟาร์มนะครับผมถ้าจะขึ้นก็ขึ้นเดินเข้าไปข้างในครับ น้ำตกมันก็น้อยนะครับตรงนี้ ก็ไม่เยอะครับ คลองฟาร์ม
ตกใจหมดเลย
ระวังนะระวัง นะทุก เนี่ยเหยียบเหยียบทางนี้เหยียบทางนี้เหยียบตรงนี้ ทางหินเนี่ย
เอาชีวิตรอด
เหยียบเหยียบทางหินนะครับเหยียบทางหินเหยียบทางหินเออเนี่ยคือตรงหินเนี่ย แล้วขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้
มา แล้ว จับเหยียบเหยียบด้วยอ่ะ มา มา
รอดแล้ว
ไปขึ้นไป
รอดแล้ว
มาครับมาครับ
เอา
ไปไปนี่ขึ้นไปทางนี้ ระวังระวัง การเข้ามาตรงนี้ก็ มีค่าเรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเหมามาคนเดียวก็จ่ายเต็มไป หรือถ้า ไม่รีบมากก็รอคน แปดคนนะ เขาก็คิดแปดคนคนละสองร้อยบาท หญ้ายังขึ้นไม่สูงเท่าไหร่มันก็เลย ดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นี่เข้าไปดูตรงน้ำตก ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำตกจะประมาณไหน ถึงแล้วครับข้างหน้า น้ำน้อยอะ แต่ก็พอได้ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้คงสวยกว่า กว่านี้เยอะเลย เขียนว่า น้ำตกคลองคราม ก็มี ยังมีน้ำอยู่ไหลอยู่ แต่ก็ไม่ได้มากครับ เนี่ย พอดีเป็นช่วงน้ำน้อยก็เลยได้เห็นประมาณนี้ ถ้าน้ำมาเร็วกว่านี้นิดนึงก็น่าจะมีน้ำมากกว่านี้ แล้วก็น่าจะสวยกว่านี้เยอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปที่ต่อไปเลยฮะ เดี๋ยวไปไหนกันต่อเดี๋ยวดูกัน อันนี้ก็ไม่ได้วางแผนว่าจะไปไหน ผ่านอะไรก็แวะอันนั้นนะครับ ไปไปครับผม
หน้าฝนก็บรรยากาศดีนะข้างในเนี่ยพอฝนหยุดปุ๊บมันมีหมอกมีอะไรขึ้นเต็มเนี่ยข้างในเนี่ยช่วงหน้าฝนนะบรรยากาศก็ดี
หนาวไหมครับตรงเวลานั้น
มันก็ช่วงนั้นนะมันก็หนาวอยู่นะก็อากาศเดียวกับบนเขาใหญ่เลยครับ
ครับ
ถ้าช่วงหน้าหนาวช่วงอากาศ
อืม เสียดายมาช่วงน้ำน้อย
นี่ยังแห้งกว่านี้ครับเนี่ย
แห้งลงไปอีกนะ
ครับยังแห้งกว่าแถวนี้ถ้าแห้งจริงอ่ะเรามาไม่ได้เลยแถวนี้ครับ แห้งหมดเลยอ่ะจะมันจะแห้งถึงนู่นหรอปากทางเข้าช่องลมที่เราจะไปเงี้ยครับระดับน้ำช่วงหน้าแล้งจริงอ่ะ
แต่หญ้ามันก็จะสูงกว่านี้หน่อย หญ้ามันจะเขียวกว่านี้ใช่ไหม
ครับ ช่วงหน้าแล้งหน้าหญ้าก็จะเขียวกว่า
หญ้าเขียวก็จะสวยกว่านี้หน่อย
ครับมันก็จะสวย
อันนี้มาหญ้าเพิ่งเริ่มขึ้นเอง
ใช่ครับ
มันก็เลยดูแบบ เหมือนน้ำมันเพิ่งลงไปไม่นานอ่ะ
ครับเพิ่งลงเนี่ยเพิ่งเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับต้นต้นเดือนเนี่ยครับ
บ้านมันบางที่มันก็ยังดูแฉะๆเปียกๆอยู่
ใช่
คนมาเยอะไหมครับวันวันหนึ่ง
มันก็เสาร์อาทิตย์ก็พอมีครับพี่แบบเนี้ยก็พอเรื่อยๆแต่วันธรรมดาเนี่ยบางทีก็เงียบไปเลยครับ
อ๋อ
มีคนเที่ยวอยู่บนเขื่อนแต่เขาไม่ค่อยลงไงลงเรือ
ไม่ค่อยลงมา
ครับไม่ค่อยลงมา
อืม
ดูแลถ้าเป็นช่วงทุ่งหญ้าอย่างผมว่าโอ้โหผมวิ่งกันทุกวันเลยครับมันนะ
ซาช่วงหญ้าขึ้นเยอะๆ
ครับ
ก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
ประมาณต้องรอกร
มีนาเมษา
มิถุนากรกฎาเลยครับ
นู่นเลยเหรอ
ครับ
หญ้าถึงจะสูงพอ
ครับ นั่นแหละมันจะสวยช่วงเนี้ยมิถุนากรกฎาเนี่ยครับ
และน้ำก็จะลงลึกไปกว่านี้
ใช่ครับถ้ามาช่วงพฤษภานี่มันก็ยังยังไม่เขียวพฤษภามิถุนากรกฎานะครับนั่นแหละสองเดือนนี่แหละพอสิ้นเดือนกรกฎาเนี่ยฝนก็เริ่มจะมาแล้วน้ำก็จะขึ้นเลยแล้วทีเนี้ย
ครับ
ติดกันนะเดี๋ยวมันไหล
มาเลยเข้ามาเลย ตัวนี้เป็นน้ำตกคลองคลามนะเดี๋ยว เราไปเราไปตรง ช่องลม
ต้น
ช่องนี้สวยกว่าตรงนั้นเมื่อกี้นะ สวยกว่า ตรงนี้เป็น
อาน
ช่องลม
หินมันตก
ใช่ตรงนี้สวยสวยกว่าตรงคลองคาม
นี่แหละ ไปกันนะ เดินได้ไหม ถ้าจะเดินถึงน้ำตกก็ในนะครับข้างในสุดเลยครับ
ตรงนี้สวยนะพ่อ
ร่มแล้วครับมีร่มแล้วไม่ร้อน
อืม
แต่เดินไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนเมื่อกี้หรอก
อันนี้น่าจะเรียบกว่าเมื่อกี้
เออน่าจะเรียกเขาเมื่อกี้นะ
รอดแล้ว
อันนี้หมาป่านะเนี่ยมันอยู่ในป่า
น่ากลัวจังเลย
หมาป่านะ ใช่ไหม
ขายของหรือเปล่านั่นน่ะ
ขาย ก็เป็นน้ำตกเล็กๆไปเรื่อยๆน้ำเยอะกว่านี้ก็คงสวยกว่านี้เยอะเลยฮะ เป็นร่องน้ำคลองน้ำ ไปได้ไหม
เอาไปพุ่นนอนนอน
อืม ว้าว มีสะพานไม้ข้ามด้วยครับ เป็นสะพานแล้วก็เชือกไนล่อน ขึง โอเค ดูจากไม้น่าจะแข็งแรงอยู่ครับ โอ้ยวบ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  นี่คือน้ำตกเขาช่องลม น้ำตกช่องลมนะครับ โอ้ ยอด ในแม้น้ำจะน้อยแต่ก็ดูน่าเล่นครับข้างล่าง ค่อนข้างดูแล้วลึกอยู่ฮะ น่าจะเล่นได้ ตอนนี้น้ำก็ แห้งไปเยอะยุบไปเยอะเลยฮะ เข้าช่วงหน้าแล้งแล้ว สักพักหญ้าก็น่าจะสูงมากกว่านี้แล้วก็เขียวชอุ่มมากกว่านี้ ช่วงเดือน มีนาเมษาเนี่ยหญ้าน่าจะขึ้นสูงแล้วฮะแล้วก็ น่าจะสวยสวยงามมากกว่านี้แต่น้ำอาจจะ ประมาณนี้น้ำก็เล็กๆไม่ได้ตกแรงมากเพราะมันไม่ใช่ช่วงหน้าฝน วันนี้ก็ เวลากลับฮะแบตก็จะหมดแล้วด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับครั้งต่อไปจะออกตลอนไปไหนอีกหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรอีกก็ขอฝากทุกคนกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ้าวกัดกันซะงั้นน่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่กัดกันกัดทำไม ฮะ มานี่ขึ้นมา อยู่ด้วยกันยังจะกัดกันอีก หมานี่ หมาจริงนะพวกมึงเนี่ย ไป นักเลงจังเลย อันนี้ มา มาเร็วมาเร็ว